สวัสดีค่ะ ทักทายกันนะคะ จากประเทศออสเตรีย ตื่นเช้ามาเจ้าโทนี่ก็จะเล่นแต่บอลนะ เพราะว่าเป็นหมาที่ hyper มากๆ วันนี้นะคะ อากาศค่อนข้างดีค่ะ บีก็เลยจะเอาผ้าห่มออกไปตากแดดนะ ช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงที่เปลี่ยนฤดูแล้วนะที่บ้านเรานะคะ ใบไม้ก็เริ่มจะเปลี่ยนสีแล้วนะคะ จะเป็นสีเหลืองสีแดงนะคะ แล้วก็พอถึงเวลาเขาก็จะเริ่มร่วงนะคะ อากาศก็เริ่มเย็นค่ะ ถึงจะมีแสงแดด บีนะคะจะให้อาหารโทนี่นะ2เวลา เมื่อก่อนเนี้ยเขาอยู่กับแฟนเขาก็จะได้กินแค่เวลาเดียวนะคะ วันละครั้ง แต่ตั้งแต่ที่เขาไม่อยู่กับบีอ่ะบีจะให้เขา2เวลาคือตอนเช้ากับตอนเย็น ส่วนอาหารก็จะเป็นอาหารกระป๋องนะคะ ที่เราซื้อมาจากโฮเฟอร์ หรือว่าบางครั้งค่ะ ถ้าเกิดว่าบีทำอาหาร แล้วแบบบางทีมันเหลือมันอะไรอย่างนี้ เราก็จะเอาให้เขากินด้วย โทนี่นะคะเขาก็จะเป็นหมาที่เห็นแก่กินมากๆนะคะ ชอบกินค่ะ คือไม่ว่าเราจะเอาอะไรให้เขานี่เขาก็จะกินหมดนะคะ กินทุกอย่างเลย ตอนนี้นะคะ เราจะหมักไก่นะเพื่อนๆ วันนี้จะทำไก่ย่างนะคะ เดี๋ยวจะหมักไว้ก่อน ปรุงรสนะคะด้วยเกลือ น้ำตาล ก็จะมี ซอสแม็กกี้ ใส่น้ำมันไปนิดนึงนะคะ เป็นน้ำมันสลัดนะ จากนั้นนะคะเราก็จะขยำให้เขาเข้ากันนะ เอาแรปพลาสติกปิดไว้นะคะ เดี๋ยวพอถึงเวลาเราก็จะได้เอาเขามาย่างนะคะ หลังจากที่บีนะคะหมักไก่เรียบร้อยแล้วนะบีก็จะมาทานกาแฟนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะ ออกไปทำงานนะคะ เพราะว่าวันนี้มีงานที่จะต้องรับผิดชอบนะคะในการทำ เป็นแม่บ้านที่ติดซีรีส์นะเพื่อนๆ เวลาที่จะทำงานนะคะ ก็จะเปิดซีรีส์แล้วก็ดูไปด้วยทานกาแฟแล้วก็ทำงานไปด้วยนะ วันนี้ได้รับหน้าที่นะคะ จะต้องลอกสติกเกอร์ที่แฟนบีเขาทำประตูไว้นะคะ ที่เขาปรับปรุงเนาะเวลาที่เขาไม่อยู่นะคะ งานบางอย่างที่เราทำได้นะคะ เราก็จะทำวันนี้ค่ะก็จะมาลอกสติกเกอร์นะคะ เพราะว่าประตูของแฟนบีเขาทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ บีก็จะมาลอกสติกเกอร์ออก แล้วก็จะมาเช็ดทำความสะอาดนะคะ
ปัญญาเป็นอย่างไรก็ย่อมตัดสินใจได้ แล้วฝ่าบาทจะดีจะจริงหรือเท็จ ย่อมตัดสินใจเองได้ หมอทั้งหลายข้าเป็นคนดีมาตลอดเหตุใดจึงเกิดอบาย
แล้วเจ้าพาข้ามาที่นี่ทำไม เจ้าไม่ได้ปวดเบา
อันนี้คือมะละกอนะคะ ลูกประมาณ 800 บีก็กินได้หลายครั้งเลยนะคะเนี่ย ตอนนี้เหลือไม่เยอะแล้วนะ ห่อไว้อย่างดีนะคะ เดี๋ยวจะมาทำส้มตำนะ เดี๋ยวเราจะมาฝานมะละกอกันนะคะ ขูดแบบนี้เลยง่ายดี วันนี้นะคะ บีก็จะกินส้มตำ แล้วก็ไก่ย่าง ไก่ย่างอันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะย่างในหม้อทอดนะคะ ตอนนี้เราก็หมักมาแบบหลายชั่วโมงแล้วนะ เราก็จะเอาเขาลงไปนะ ใน อันนี้เป็นเขาเรียกอะไรถาดซิลิโคนนะคะ เราซื้อมานะ เราก็จะใส่ไว้ในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ บีก็จะตั้งเวลา บีจะตั้งอยู่ที่ 150 นะคะ 20 นาทีก่อนนะ ย่างไฟอ่อนให้ข้างในเขาสุกก่อนนะคะ โอเค เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะกลับด้านไก่นะคะ ทีแรกอ่ะบีก็ใช้ไฟ 150 องศาให้ไก่เขาสุกก่อนนะคะ ประมาณ 20 นาทีนะ หลังจากนั้นค่ะเราก็จะกลับด้าน แล้วก็ใช้ไฟ 180 องศานะคะ ที่ 10 นาทีนะ ไก่มันก็จะกรอบสวยนะคะ ส่วนข้างในมันก็จะจุยซี่นะ คือมันจะนุ่ม แล้วบีนะคะก็ทำกุ้งแช่น้ำปลาด้วยนะ คือน้ำปลาน่ะบีกวนไว้ตั้งแต่ตอนเช้านะคะ เราปล่อยให้เขาเย็นนะ ก็เป็นสูตรน้ำปลาน้ำตาลนะคะ แล้วก็น้ำเอามาเคี่ยวนะคะ หลังจากนั้นก็ปล่อยให้เขาเย็นค่ะ บีก็จะใส่กุ้งกับปลาหมึกนะคะ ส่วนปลาหมึกอ่ะบีลวกแล้วนะคะ มันเป็นปลาหมึกสุกนะ บีก็จะดองเขาไว้นะคะ เดี๋ยวก็จะปิดฝาแล้วก็เอาใส่ตู้เย็นไว้ดอง1คืนค่ะ ไก่ที่กำลังย่างก็เป็นไก่สำหรับอาหารเย็นของเราสองคนนะคะ เราก็จะแบ่งกัน แฟนก็จะกินไก่ย่างกับข้าว แล้วก็จะมีสลัด ส่วนบีบีก็จะกินส้มตำกับไก่ย่างค่ะ แล้วก็จะมีปลาหมึกกับกุ้งนะคะ ที่บีอ่ะดองซีอิ๊วไว้ด้วย ตอนนี้บีก็กำลังทำสลัดผักนะคะ ให้แฟนนะ ผักก็จะเป็นผักรวมค่ะ ช่วงนี้มะเขือเทศของเราค่อนข้างที่จะเยอะค่ะ บีก็เลยจะทำสลัดผักนะคะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศ ใส่หอมแดงด้วยนะคะ เพื่อความอูมามินะ หลังจากนั้นเราก็จะราดน้ำสลัดของเรานะคะ ซึ่งเราปรุงเอง น้ำสลัดนะคะ มันก็จะมีรสชาติเปรี้ยวหวานนะคะ เราก็จะโรยน้ำมันสลัด ใส่เกลือ ใส่พริกไทยนะคะ เวลาที่กินคู่กันกับไก่มันก็จะได้ไม่เลี่ยนค่ะ เวลาที่บีทำกับข้าวนะคะ บีก็จะทำไม่เยอะนะ เพราะว่าบีเคยบอกเพื่อนๆแล้วเนาะว่าแฟนของบีอ่ะเขาเป็นคนที่กินง่าย แต่เขาเป็นคนกินไม่ซ้ำ ถ้าเกิดว่าทำไว้เยอะๆนะคะ เขาก็จะกินแค่ครั้งเดียว ส่วนที่เหลือเราไม่กินเราก็ต้องทิ้ง เพราะฉะนั้นน่ะเวลาที่บีจะทำอาหารนะ บีก็จะทำเหมือนอาหารตามสั่ง ทำแค่จานเดียวนะคะ ทำไม่เยอะ คือหมดแล้วก็หมดเลยนะคะ แล้วก็แฟนเป็นคนกินเก่งนะคะ หมายถึงว่ากินหลายเวลานะคะ อย่างวันหนึ่งเนาะ คนปกติเขาจะกิน3เวลาเช้ากลางวันเย็น แต่แฟนบีนี่อาจจะเป็น4เป็น5นะคะ บีก็จะทำอาหารค่อนข้างที่จะบ่อยค่ะ ส่วนการทำอาหารค่ะ บีก็จะทำสลับวนกันไปทั้งอาหารไทย อาหารฝรั่ง บางครั้งก็มีขนมไทย หรือว่าเป็นขนมฝรั่งนะคะ ที่บีสามารถทำได้ ส่วนตัวบีค่ะ บีก็ไม่ชอบกินอาหารฝรั่ง เพราะว่ากินเข้าไปแล้วมันไม่อยู่ท้องนะคะ บีชอบกินอาหารไทย กินข้าวเป็นหลักค่ะ อาหารของแฟนบีวันนี้นะคะ ก็คือไก่ย่างกินกับข้าวสวยร้อนๆ แล้วก็มีสลัดด้วยนะคะ ส่วนตัวบีบีก็กินส้มตำกินไก่ย่างค่ะ ตอนนี้บีก็กำลังจะเตรียมตัวมาทำของหวานให้แฟนนะเพื่อนๆ วันนี้เราทำนะคะ อาหารเช้า อาหารกลางวัน แล้วก็อาหารเย็นนะ เราจะมาเรียนภาษาด้วยกันเนาะ วันละนิดวันละหน่อยนะคะ อาหารเช้านะคะก็จะเรียกว่า Frühstück นะคะ ส่วนอาหารกลางวันเขาจะเรียกว่า Mittagessen ส่วนอาหารเย็นค่ะ เขาจะเรียกว่า Abendessen แต่ตอนนี้นะคะบีกำลังทำขนมเขาก็จะเรียกว่า Dessert นะคะ ขนมที่บีจะทำนะคะ มันก็มีส่วนประกอบไม่ยุ่งยากนะคะ มีแค่4อย่างนะ ก็สามารถที่จะทำขนมได้แล้วค่ะ เราก็จะมีขนมปัง มีไข่ มีนม แล้วก็มีเนยค่ะ เราก็จะเอาไข่นะคะ ตอกลงไปในถ้วย แล้วก็ใส่นม หลังจากนั้นเราจะตีไข่กับนมให้มันเข้ากันค่ะ แล้วเราก็จะเอาเนยลงไปในกระทะ พอเนยเขาละลายนะคะ เราก็จะเอาขนมปังค่ะ ลงไปชุบในไข่ แล้วก็นมที่เรานะคะตีผสมกันไว้ แล้วก็จะเอาลงไปทอดในกระทะค่ะ เราก็จะทอดขนมปังนะคะในเนยให้สีสันเขานะคะสวยงาม ให้สีเหลืองสวยเลยนะคะ ก็ต้องพยายามกลับบ่อยๆนะ เพราะว่าเขาเป็นขนมปังนะคะ เขาอาจจะไหม้ได้ หลังจากที่ขนมปังของเรานะคะ สีสวยสุกทั้งสองด้านแล้ว เราก็มาจัดจานกันค่ะ แล้วบีค่ะก็จะเอาน้ำตาลไอซิ่งนะคะโรยนะคะโรยไปให้ทั่วเลย ขนมนี้นะคะถ้าจะกินให้อร่อยขึ้น ก็จะต้องกินคู่กันกับแยมค่ะ วันนี้บีก็จะมีแยมสตรอเบอรี่นะคะให้แฟนด้วย แยมคนที่นี่เขาก็จะเรียกว่า Marmelade นะคะ วันนี้บีก็ได้เอาสูตรขนมง่ายๆนะคะ ที่เพื่อนๆสามารถไปทำกันได้นะคะ ก็ลองเอาไปทำกันดูค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่แวะเข้ามาให้กำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์แล้วก็ทุกคอมเมนต์สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อน อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วย ไปแล้วค่ะ สวัสดี Auf Wiedersehen ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดี Auf Wiedersehen.